เรื่องมันมีอยู่ว่า FIVB กับ Volleyball World ประกาศ major 2ข่าวสำคัญพร้อมกันว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกจะมีเจ้าภาพใหม่ในอนาคตอันใกล้ โดยในฝั่งหญิงปี 2027 สหรัฐอเมริกาและแคนาดาจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทัวร์นาเมนต์นี้จะลงสนามที่อเมริกาเหนือ ส่วนฝั่งชายมีการยืนยันแล้วว่าโปแลนด์จะเป็นเจ้าภาพปี 2027 และกาตาร์ผงาดรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันชายในปี 2029 ใช่ค่ะ กาตาร์ครั้งแรกที่ทัวร์นาเมนต์ชายจะมาเยือนตะวันออกกลางอย่างเป็น
การตัดสินใจทั้งหมดนี้เกิดขึ้นผ่านคณะกรรมการบริหารของ FIVB ในการประชุมที่จัดขึ้น ระหว่างการแข่งขันชายชิงแชมป์โลกที่ประเทศฟิลิปปินส์ในปี 2025 หลังการประมูลที่ดุเดือดและแข่งขันกันสูงมาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ามีความต้องการระดับโลกที่อยากเป็นเจ้าภาพจัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้จริง ๆ ทีนี้มาดูรายละเอียดสถานที่จริงหน่อย ในฝั่งหญิงปี 2027 รอบสุดท้ายจะไปลงที่ Honda Center และ OCVIB ในเมืองอนาไฮม์รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ส่วนรอบแบ่งกลุ่มและรอบ 16 ทีมแรก จะกระจายไปยังอีก 4 เมืองในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ซึ่งต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นเมืองไหนบ้าง นี่เป็นภาพใหญ่ที่ FIVB วางแผนไว้ เพื่อเชื่อมโยงกับบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของอเมริกาสำหรับปี 2028 ด้วย แปลว่าโครงสร้างการจัดงานและการสื่อสารทั้งหมด จะมีความสอดคล้องกับการเตรียมความพร้อมของอเมริกาสำหรับปีถัดไปด้วย
ผู้บริหารของ FIVB อย่างฟาบิโอ อาเซเวโด พูดชัดเจนว่าพวกเขาภูมิใจที่จะยืนยันเจ้าภาพทั้ง 3 ประเทศ และมองว่านี่คือก้าวสำคัญในการขยายกีฬาไปยังภูมิภาคใหม่ๆ เพื่อส่งต่อค่านิยมของกีฬาระหว่างประเทศ ส่วนอูโก วาเลนซี CEO ของ VolleyballWorld ก็เน้นว่าการนำทัวร์นาเมนต์ไปยังทวีปอเมริกาเหนือและตะวันออกกลาง จะเปิดประตูสู่แฟนกลุ่มใหม่ๆ และโอกาสทางธุรกิจในช่องทางต่างๆ พูดง่ายๆ คือ นอกจากกีฬาแล้วมันคือโอกาสทองด้านการสื่อสาร การตลาดและการลงทุนด้วยนะ เอาล่ะ ต่อไปเป็นเรื่องเทคนิคที่หลายคนอยากรู้ รูปแบบการแข่งขันและวิธีคัดเลือกทีมเข้าไปแข่ง ปี 2025 เป็นต้นมา FIVB ปรับขยายจำนวนทีมในรายการชิงแชมป์โลกจาก 24 ทีม เป็น 32 ทีมต่อประเภทแข่งขัน นั่นแปลว่าแต่ละรายการหญิงและชายจะมีทีมเข้าร่วม 32 ทีม แบ่งเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม แข่งแบบพบกันหมดในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วทีมอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่ม จะผ่านเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์ 16 ทีม จากนั้นก็เป็นการต่อสู้แบบแพ้คัดออกไปจนได้แชมเปี้ยน ซึ่งตลอดทัวร์นาเมนต์จะมีทั้งหมด 64 แมตช์ กระจายตลอด 17 วัน และ 32 ทีมถูกคัดเลือกยังไงบ้าง ระบบหลักๆที่ FIVB ใช้ตอนนี้เป็นแบบผสมรวมกันระหว่างสิทธิ์เจ้าภาพ สิทธิ์แชมป์โลกเดิม โควตาจากสมาพันธทวีป และการเติมช่องว่างจากการจัดอันดับโลก แยกง่ายๆว่าเจ้าภาพได้สิทธิ์อัตโนมัติ ในกรณีนี้ถ้า USA กับแคนาดาเป็นเจ้าภาพร่วม ทั้งสองประเทศน่าจะได้สิทธิ์เข้าอัตโนมัติ 2 ช่องแชมป์โลกสมัยก่อนจะได้สิทธิ์ 1 ช่อง สมาพันธ์ทั้ง 5 ของโลก เอเชีย ยุโรป แอฟริกา นอร์เซกา และอเมริกาใต้ จะได้โควต้าเบื้องต้น 3 ทีมต่อสมาพันธ์ซึ่งรวมกันเป็น 15 ช่อง และที่เหลือจะคัดจากการจัดอันดับโลกจนครบ 32 ทีม นั่นคือภาพรวมแบบเข้าใจง่าย
เส้นทางที่ชัดที่สุดสำหรับทีมชาติไทยคือจบในท็อป 3 ของศึกชิงแชมป์เอเชีย เพื่อคว้าสิทธิ์โดยตรง หรืออีกทางคือรักษาอันดับโลกให้อยู่ในกลุ่มท็อป 15 ตอนที่ FIVB คำนวณ
คะแนนตรงนี้มาจากการบริหารโปรแกรมแข่งให้เหมาะสม การพัฒนาลีกในประเทศและการส่งผู้เล่นไปเก็บประสบการณ์ในต่างแดน เพื่อเสริมทั้งฝีมือและแต้มสะสมให้มั่นคง
มาดูมิติเชิงโอกาสและความท้าทายเชิงองค์กรบ้าง การจัดทัวร์นาเมนต์ในอเมริกาเหนือมีข้อดีคือฐานแฟนที่กว้างขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนและระดับมหาวิทยาลัย ที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ซึ่งหมายความว่าจะมีผู้ชมหน้าใหม่ๆเข้ามาในระบบ แต่ความท้าทายคือเรื่องระยะทางและต้นทุนการเดินทางของทีมจากเอเชียและยุโรป การจัดตารางเวลาให้เหมาะสม การบริหาร workload ของนักกีฬา และการประสานงานข้ามพรมแดนระหว่างสหรัฐกับแคนาดาไม่ใช่เรื่องเล็ก นอกจากนี้การกระจายสนามไป 2 ประเทศทำให้เกิดเรื่องการขอวีซ่า การขนส่งอุปกรณ์ และความแตกต่างด้านกฎระเบียบของแต่ละรัฐหรือจังหวัดที่ต้องคิดล่วงหน้า และก่อนที่เราจะข้ามไปถึงสหรัฐแคนาดากับกาตาร์ขอพูดถึงโปแลนด์สักหน่อย โปแลนด์ได้รับการยืนยันเป็นเจ้าภาพรายการชายในปี 2027 ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ FIVB เลือกโปแลนด์ ประเทศนี้มีวัฒนธรรมวอลเลย์บอลที่เข้มข้น แฟนๆ ตื่นตัวเต็มสนามในทุกรายการ ระบบลีกและสตาดิอุมที่พร้อมรองรับอีเวนต์ใหญ่ๆ ทำให้โปแลนด์เป็นตัวเลือกที่มั่นคงสำหรับการจัดทัวร์นาเมนต์ระดับโลก การที่โปแลนด์รับหน้าที่ปี 2027 ทำให้ปีนั้นมีความครบทั้งมิติของยุโรปคือโปแลนด์ และอเมริกาเหนือคือสหรัฐและแคนาดา ก่อนที่วงการจะขยายเข้าสู่ตะวันออกกลางกับกาตาร์ในปี 2029 ภาพรวมแบบนี้ช่วยกระจาย fanbase เพิ่มโอกาสทางธุรกิจ และยกระดับมาตรฐานการแข่งขันทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
สำหรับกาตาร์การไปจัดทัวร์นาเมนต์ชายปี 2029 ในโดฮา เป็นสัญญาณชัดว่าตะวันออกกลางกำลังถูกมองเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพ กาตาร์มีประสบการณ์การจัดงานระดับโลก และสาธารณูปโภคที่เชื่อมต่อได้ดี ซึ่งจะช่วยให้การจัดการด้านโลจิสติกส์สะดวก แต่คำถามคือเราจะทำยังไงให้ทัวร์นาเมนต์นั้น ไม่เป็นแค่งานใหญ่ในสนามคอนกรีตเท่านั้น แต่ต้องสร้างมรดกหรือ legacy ให้กับวงการวอลเลย์บอลในภูมิภาคด้วย เช่นโครงการเยาวชน coaching camp หรือการเชื่อมต่อกับลีกท้องถิ่น พูดถึงมุมมองเชิงธุรกิจและสื่อสารบ้างนะ การย้ายทัวร์นาเมนต์ไปยังอเมริกาเหนือและตะวันออกกลาง จะเปิดโอกาสกับผู้ประกอบการสื่อสารรายใหม่ๆ ช่อง OTT ที่มีฐานผู้ใช้ใหญ่ในอเมริกาเหนือ จะช่วยขยายการเข้าถึง ในขณะเดียวกันแบรนด์ต่างประเทศที่อยากเข้าหากลุ่มเยาวชนในสหรัฐ และตะวันออกกลาง จะมองว่านี่คือพื้นที่ลงทุนเชิง sport marketing ที่น่าสนใจ ซึ่งนั่นหมายถึงงบประมาณการสนับสนุนที่อาจตามมา และถ้ามีสปอนเซอร์รายใหญ่เข้ามา สมาคมต่างๆ ก็ต้องพร้อมนำประโยชน์นั้นมาพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานในประเทศของตัวเอง
สำหรับแฟนๆชาวไทย ควรเห็นว่าการก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก เป็นกระบวนการระยะยาวที่ต้องวางรากฐานมาหลายปี ตั้งแต่การสร้างทีมเยาวชน การผลักดันผู้เล่นไปเก็บประสบการณ์ในต่างแดน การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของสมาคม ไปจนถึงการระดมทรัพยากรทั้งจากภาครัฐและเอกชน หากเราสามารถวางแผนและลงทุนอย่างต่อเนื่อง โอกาสที่ทีมไทยจะได้เห็นชื่อปรากฏบนเวทีสำคัญในปี
2027 ก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม
เอาล่ะสรุปว่าการที่สหรัฐและแคนาดาได้สิทธิ์จัด World Championship หญิงปี 2027 ขณะที่โปแลนด์รับหน้าเสือจัดฝั่งชาย และกาตาร์ได้ไปในปี 2029 แสดงให้เห็นว่าทัวร์นาเมนต์นี้กำลังขยายตัวสู่ตลาดใหม่ๆ เปิดทั้งโอกาสด้าน fanbase การเงินและการสร้างมรดกให้วงการกีฬา แต่ก็เต็มไปด้วยโจทย์ใหญ่ทั้งเรื่องโลจิสติกส์และการเตรียมทีม โดยเฉพาะชาติที่อยู่ไกลอย่างไทย ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการมองการไกลและเตรียมตัวอย่างชาญฉลาด เพราะสุดท้ายแล้วโอกาสมักเป็นของคนที่พร้อมที่สุดเสมอ